ส่งมันมันบอกว่าสงกรานต์น้ำมันไม่ปรับราคาขึ้น ทุกคนดีใจไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย
สักนิดก็ดี
แค่นี้ราคามันก็จะฆ่ากูตายอยู่แล้ว บ้านเล็กเบ็ดแมน
แต่ตอนนี้ผมต้องรอด
ใช่ตานี้ทุกคนต้องรอด
อุ้ยเชี่ยกูไม่รอดเลยวิน
โดนอะไรไม่รอด
โดนไปหนึ่งแผ่นน้อง
โดนไปหนึ่งแผ่นหายไปแล้ว ยี่นี่มาเหี้ยกูก่อน
ๆ
เอาก่อนเดี๋ยวกูเลย นัดกูเจอเพื่อนโลกว่ะ
ฮะ
เพื่อนโลก มีจีนแต่
โดนไปสองแผ่นนะน้อง โดนกูตันไปดีน้อง
มันมีจีนอยู่ตัวหนึ่งอ่ะมันโลกมากเลย
ฮะ เอ้ยโอ้ สวย กูนึกกูจะแตกแหละเพื่อนวิ่งบังนี่
มาบ้านเล็ก อย่ามาบ้านเล็กนะ
อ่ามาแล้วอย่ามาว่าเล็กนะกูมา
ปั่นจะเสร็จอยู่แล้ว
ไอ้ฮิฮิฮิ
นัดมันเหลืออีกนิดเดียวมันก็เสร็จแล้ว
นี่นี่ไม้อยู่ตรงนี้พี่ซิด ไม้ที่เหลือไม่มีแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ค่ะ กูแตกกูไม่มีไดฮาร์ดทำไมพุ่งแรงจัง นัดรอพับไม้นัดพับไม้นัดมันเข้า รอ เอาเลยจังหวะนี้ กูไปแล้ว
เอาละ
ไอ้เหี้ย
เอาพี่ซีด พี่ซีด พี่ซีด อีซีดเล่นกูแล้ว
เอาไอ้เหี้ย มันเห็นแล้วมันเห็นกูเลย
จะโดดเข้ามาทำไมเนี่ย แล้วกูจะเอาหน้าต่างไหนออก
ไอ้เหี้ย บอกว่าแต่มันจะเป็น
มันไม่จำเป็นแค่วิ่งที่ออกไป
มันจะเป็น เราไม่ได้เครื่องนั้นใช่ไหม
ไม่ได้
มึงกับกูอะเอาไอ้เหี้ยโดนไอ้เก๋ กูอีกแล้วนี่กูโดนบ่อยมากเลยนะ
เอ้ยเพื่อนมันไม่มาด้วยอ่ะ
กูก็บอกอยู่เหมือนโลกสองตัวเลย สองตัวโลกสอง ไปหาอีกคนหนึ่งว่ะบาร์บีคิวอะนะ
อืม เฮ้ยมันไอคนดึงมันโดนไอ้นี่ด้วย
ไอ้เหี้ย มันมันไปหานั้นนะ
ก็ให้มันมา ไม่เห็นกูวะ
จะรับเคราะห์ไหมเนี่ย งานนี้มีเฮง ปากไอ้
งานนี้มีคนแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันบอกฆาตกรโดนโดนเผาโดนเผา โดนแฝกกูร้อนโดนเผา โอ้โถไอ้เหี้ยแทงหลังกูจะหมดก็ตอนที่มึงมา นัดอยู่ไหน
อยู่บ้านเล็กบ้านเสร็จแล้ว
โอเคสวย
ชิบหายแล้วมันมาพอดีเลย มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่บ้านเล็ก
อ้าว
โอเค
อ้าวเฮียนี่โง่
ไอ้เสือกไปอยู่ซะจนอีกาขึ้นเลยมั้งนะ ห้าฮิวกันใหญ่สามคน ไอ้เหี้ยนี่ฮิวข้างๆกูเลย
อ่าเฮียชิบหายแล้วกู
มาแล้วลูกจ๋า เข้าเพื่อ
เออ กูเองแหละเข้าเพื่ออะไรเข้าเพื่อกูกูไม่มีที่หลบแล้ว
ชนหน้ามึงอะมึงเข้า
อย่าพับไม้นะเพื่อน
โอ้โห กูต้องช่วยแน่
เป็นสุดท้ายแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนอะ เพื่อนมันไม่ยอมปั่นไฟวะแล้วกูจุกให้มัน
โดนหน้าอยู่กูละ
ฮะอยู่กับพี่ซีเดี๋ยว
โอ้โหกอดกำบังไอ้เหี้ย
เฮ้ยสนใจกูหน่อย พี่ซีมันไปหา
ดูแล้วแมว
มันไม่สนใจกูเลยวะ ไปไหนแล้ววะ
สนใจกูนี่แหละแมวมาเนี่ย โอ้ กูโดน ไหม ไม่รู้อยู่ไหนแมวไม่ขึ้น นัดนี่ เสียงฟ้าผ่าอะไรบ่อยจังวะกูสองอันเดียว มาละ แมวมา
มันไล่เพื่อนอยู่
คนกำลังหมดเว้ย โอ้มึงก็รีบหลมจังเลยเนาะ มามา ตัดก็ปั่นโชว์ไปเลยนี่ เยลโล่ อยู่ใครวะ
เฮ้ยอย่ามาหากูนะอุ้ยชิบหายมันมาหากูนะพี่ซีดมันมาหากูเฮ้ยมันเปิดประตู
อืม
อย่านะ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 
<chuckles>
บ๊ายบายพี่ซีดกูแตก
อะไรเปิดเหรอ เรียบร้อ
เออมันเช็คอะ
ย
บ๊ายบายกูไม่รอด
แต่กูไม่มีแฟน ในการจะต่อกรกับมึงเลย
Two thousand years later.
เดินดัก
ไอ้อีนี่ไม่เปิดประตูให้กูซะด้วยนะ
แตก
มันเอาเลยเอาแล้วเมื่อ
เขาเปิดประตูออกเองแล้ว
แล้วเมื่อกี้กูยืนอยู่ตรงนั้นเสือกไม่เปิดมาเปิดกูก็รอให้มึงมาเปิดประตูนี้ไอ้ กูเชื่อในความเก่งกาจของเพื่อนกูเลย
ก็ตามรูปเกมแล้วมันไม่เปิดตรงที่มันโดนไล่หรอก
เพื่อนกูอัจฉริยะ
แต่ก็ยังถือว่าดีที่เพื่อนคิดที่จะช่วย
อืม
อ่าก็บาร์บีคิวแล้วจังหวะเนี้ย
อืม กูว่าไม่รอดแล้วจังหวะ
รอดเพื่อนน่าจะรอดอยู่
อ้าว หมายถึงกูเนี่ยไม่รอดแล้ว
<laughs>
เรียบร้อยไอ้ที่ นับดูว่าเมื่อกี้ข้าอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไอ้สัตว์กูไม่รู้ว่ามันอยู่ด้วยกันเว้ยแบบ อ่ะ